สวัสดีค่ะ IceCrystal Miz Channel นะคะ แล้ววันนี้มิกก็จะมาตั้งกล้องมุมนี้มันไม่สวยเลย โอเค เฮ้ยมุมนี้มันสว่างกว่าว่ะ เดี๋ยว พูดเปิดคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ IceCrystal Miz Channel นะคะ แล้ววันนี้มิกก็จะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับอุปกรณ์และโปรแกรมอะไรที่มิกใช้สำหรับทำคลิป cover bass นั่นเอง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่น้องๆมักจะคอมเมนต์ถามเยอะกันมากๆเลยว่าพี่มิกใช้ อุปกรณ์แล้วก็โปรแกรมอะไรในการทำ cover bass นะคะ ซึ่งพี่มิกก็ไม่เคยคอมเมนต์บอกเลยบางทีก็จะมีตอบบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยตอบนะ ก็เดี๋ยววันนี้พอดีเมื่อกี้นี้เพิ่งอัดคลิปเสร็จไปหนึ่งคลิปนะคะ ก็เป็นคลิปที่ต้องส่งให้ทางรุ่นพี่ เพราะว่าเขาจะเอาไปทำโปรเจกต์นิดๆหน่อยๆนะคะ พอดีได้โอกาสจัดห้องใหม่แล้วก็คลิปก็ไม่ได้อัพนานด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ฉากที่น้องๆเห็นด้านหน้านี้ก็คือ ฉากที่พี่ใช้สำหรับเออเป็นฉากด้านหน้าของการทำคลิปโดยหลักแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าจะจัดมุมนี้ให้สวย แต่ถ้าน้องๆได้เห็นหลังกล้องแล้วน้องๆก็อาจจะค่อนข้างอึ้งนิดหน่อยเพราะว่ามันสวยอยู่ฉากเดียว อยากเห็นหลังกล้องไหมล่ะ ไม่มีใครอยากเห็น ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครอยากรู้ โอเคนะคะ แต่ก็อยากจะเปิดให้ดู ด้านหน้าก็จะดูสวยแบบโอ้โหวิ้งฟังน่ารักน่าชัง อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่จริงๆแล้วมันก็จะสวยอยู่มุมเดียวนะคะ อันนั้นก็คือไฟสปอตไลท์ของเรานะคะ ซื้อมาจากใน Shopee นะคะแล้วก็ที่นอนนั่นเองที่นอนตรงนั้นก็เป็นมุม Nintendo แล้วก็บอร์ดเกมอื่นๆใดๆนะ เทคนิคของการทำคลิปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าถ่ายเห็นตรงไหนอยากให้สวยมุมไหนก็จัดแค่มุมนั้นนะคะ โอเค อย่าเพิ่งนอกเรื่องกันไปมากกว่านี้เรามาดูอุปกรณ์ในการทำคลิปกันมันดีกว่าสำหรับน้องๆที่ ไม่ว่าจะ cover ดนตรีชิ้นใดก็ตามนะคะ อย่างเช่นถ้าน้องๆมีกีตาร์น้องๆก็ต้องใช้กีตาร์นะคะ แต่สำหรับตัวพี่พี่ใช้เบสนะคะ ใช้เบสตัวนี้เลย แล้วสิ่งที่น้องๆมี อย่างต่อไปนั่นก็คือ Audio Interface เชื่อมต่อไปทางอุปกรณ์ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้ามีเบสมีสายแจ็คแล้วต้องมีอะไรเป็นชิ้นต่อไปนะคะ ที่เพิ่งจะ cover งานเสร็จไปก็อันนี้อยู่ในช่วง render นะคะ แต่เราไม่ได้สนใจตรงนี้ เรามาดูอุปกรณ์ทางด้านโต๊ะด้านหน้าดีกว่ามีอะไรอ่านี่ไง สิ่งนี้เรียกว่า Audio Interface นะคะ ซึ่งเจ้าตัว Audio Interface เนี่ยก็ขออนุญาต เปิดโพยนิดนึง Audio Interface ก็คืออุปกรณ์ประมวลผลเสียงแทนคอมพิวเตอร์นะคะ จะทำหน้าที่รับสัญญาณแปลงเข้าสัญญาณคอมพิวเตอร์ และทำหน้าที่แปลงสัญญาณออกจากคอมพิวเตอร์ ว่าง่ายๆก็คือเราจะเอาเสียงเครื่องดนตรี เบสของเราเนี่ยเสียบเข้าไปอันนี้และเสียงมันก็จะออกทางลำโพงแล้วก็จะเข้าคอมพิวเตอร์ด้วยว่าง่ายๆว่ามันก็คือตัวรับสัญญาณ ยี่ห้อของ Audio Interface ที่มิกใช้ตัวนี้ก็คือ Focusrite นะคะในเซ็ตที่มิกซื้อมันเนี่ยมันจะราคาประมาณนี้อ่ามันจะแถมให้มาสามชิ้นนะคะก็คือ Audio Interface แล้วก็มีไมค์แล้วจริงๆแล้วมันมีหูฟังด้วยแต่ว่าหูฟังของมันพังไปแล้วมิกก็เลยซื้อหูฟังราคาถูกๆมานะคะตัวนี้ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไร H F อะไรเนี่ย แปดร้อยกว่าบาทนะคะเน้นของถูกไว้ก่อนจากนั้นเสียบสายแจ็คเข้ามาในในในรูนี้นี้นี้อันนี้เป็นรูของไมค์ร้องตัวนี้นะคะไม่เกี่ยวกันนี่ก็จะเสียบสายแจ็คกับเบสเข้ามาในนี้นะคะโอเคจากนั้นเราก็ทำการใช้โปรแกรมก็จะเป็นโปรแกรมตัวนี้เลยเดี๋ยวมิจะขึ้นรูปโลโก้มันให้ชัดๆตรงนี้นะคะเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายใช้ง่ายนะ track เวลาที่มิกอัด track นึงเป็นเพลงต้นฉบับและอีก track นึงก็เป็นเพลงสำหรับเสียงเบสนะคะแล้วเมื่อกี้เพลงที่มิกเพิ่งจะทำไปนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังก่อนแล้วกันว่ามันเป็นเพลงอะไร
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
วิต่อไปก่อนดีกว่า <laughs> ก็เพลงนี้พอดีทำส่งโปรเจกต์ให้รุ่นพี่นะคะก็อันนี้นะคะเป็นไฟล์เสียงที่มิกใช้ทำเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นลายของเบสนะคะเดี๋ยวเปิดให้ฟังว่าเป็นลายยังไงอัดออกมาเป็น sound แยกอย่างนี้นะคะ ได้ยินไหม อ่ามันก็จะเป็น sound สองอย่างนะคะก็คือมี sound เพลงหนึ่งแล้วก็ sound เบสสำหรับที่เราอัดไปเนี่ยแต่ว่าพอดีมิกอัดเสร็จหมดแล้วนะคะก็เลยจะไม่ได้อัดให้เพื่อนๆดูสดๆเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นภาพที่เป็นคลิปวิดีโอเสร็จแล้วดีกว่าเนาะปุ๊บ จากนั้นนะคะเราก็ต้องมาที่โปรแกรมตัดต่อนั่นเองโปรแกรมตัดต่ออ้าว render เสร็จพอดีเลยนะคะโปรแกรมตัดต่อของมิกเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนโปรแกรมตัดต่อที่มิกใช้เนี่ยอันนึงก็จะเป็นกล้องอัดแยก อันนี้คือวิดีโอที่มิกอัดเสียงจากภายนอกเข้านะคะ มันก็จะมีเสียงรบกวนด้านนอกเนี่ยเข้ามาแต่เมื่อ เราปิดเสียงวิดีโอหลักของเราแล้วเอาเฉพาะเสียงที่เป็นด้านของภายในอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะรับแค่เสียงของภายในนะคะโอเคค่ะและนั่นก็คืออุปกรณ์และโปรแกรมที่มิกใช้สำหรับทำ cover bass นะคะอาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะคือพยายามจะทำให้มันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วโอเคค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจบเพียงเท่านี้สำหรับน้องๆคนไหนที่มีเรื่องอยากจะ ถามสงสัยหรืออยากให้พี่มิกทำคลิปตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะคะ ถ้าเรื่องไหนที่พี่พอจะมาตอบได้หรือทำคลิปตอบได้พี่ก็จะมาทำให้เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็พบกันในคลิปหน้ามิจะเอาอะไรมาลงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้ว